ครับวันนี้เรามาเริ่ม อี พี แรกนะครับของการ ปลูกผลไม้หรือไม้ผล ในเข่งนะครับว่ามีข้อดีอย่างไรบ้างนะครับก็คือ เพื่อนๆนะพี่ๆน้องๆนะครับที่ มี บ้านและมีพื้นที่น้อยนะครับ อาจจะเป็นใน กรุงเทพปริมณฑลหรือในตามชนบทนะครับซึ่งเรามีพื้นที่น้อยพื้นที่จำกัดนะครับ และเราอยากจะปลูก ผลไม้ไว้ทานเองนะครับผมขอแนะนำนะครับ ปลูกผลไม้ ในเข่ง นะครับว่ามีข้อดี อย่างไรนะครับเราไปติดตาม รับชมรับฟังกันนะครับ ข้อดีอย่างแรกนะครับคือ หนึ่ง สามารถปลูกได้ในพื้นที่จำกัด นะครับ ถ้าเราอยู่ในเมืองนะครับเป็นสังคมเมืองเป็นหมู่บ้านจัดสรร นะครับพื้นที่เราน้อยนะครับพื้นที่หน้าบ้านข้างบ้านนะครับ ก็เป็นไปได้ว่า ทุกท่านที่มีบ้านจัดสรรก็จะมีการนะครับต่อเติม นะครับ เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับต่อเติมหลังบ้านเป็นห้องครัวหรือว่าจะต่อเติมมีหลังคาตีทึบนะครับข้างบ้านก็ หน้าบ้านก็จะทำโรงจอดรถนะครับ อยากจะปลูกต้นไม้แต่ก็ไม่อยากจะ ขุด ดินนะครับ รอบๆบ้านข้างบ้านหน้าบ้านหลังบ้านก็ไม่อยากจะขุดดินนะครับให้เป็นหลุมปลูกต้นไม้ไปเผื่ออนาคต นะครับ อาจจะต้องมีการต่อเติมนะครับต้องทำให้ ตัดต้นไม้ นะครับเราต้องขุดรากถอนโคนกันขึ้นมาครับก็จะเสีย เวลาเสียค่าใช้จ่ายถ้ามันปลูกไปแล้วเป็นต้นใหญ่นะครับมันก็ ทำการตัดลำบากทำการขุดโคนถอนโคนขึ้นมานะครับก็ลำบากนะครับผมจึงมา แนะนำนะครับ การปลูกต้นไม้ไม้ผล ในเข่งนะครับ ก็คือข้อดี ก็คือสามารถปลูกได้ใน พื้นที่ ที่จำกัดนะครับก็มาแนะนำนะครับใน อี พี แรกนะครับ ข้อดีของการปลูก ต้นไม้นะครับในเข่งนะครับข้อแรกก็คือ สามารถปลูกได้ในพื้นที่น้อยนะครับ ก็คือในเขตเมืองบ้านจัดสรร แล้วก็บ้านตาม ชนบทหรือตามต่างจังหวัดหรือในพื้นที่ต่างๆที่มีพื้นที่น้อยนะครับ ข้อดีข้อแรกก็คือ ปลูกได้ในพื้นที่น้อยนะครับก็ เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็จะมาแนะนำนะครับ ว่า ข้อดีข้อต่อไปนะครับคืออะไรนะครับก็วันนี้ก็กราบสวัสดีและก็กดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ จะให้ความรู้ในเรื่องการปลูกต้นไม้ในเข่ง ต่อไปนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ